ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามราตรีกาลยังคืนและคลานเข้ามาคราใดใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน
ขอเริ่มใหม่นะคะ มีการแก้ไขนิดนึง
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่
อันนี้ตัดต่อเองนะ
ในใจยามราตรีกาลยังคืนและคลานเข้ามาครา
เขาเริ่มตัดต่อตรงนี้เอง
ใด ใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็น
ไม่ใช่เขาเขาใช้วิดีโอนะ
อย่างไร
ใครที่ชื่อบาร์และชื่อมินก็ขออภัยด้วยนะคะ
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรื่องตัดตัดต่อนี่แหละ
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน
แป๊บนึงนะคนก็จะปรับเปลี่ยนนิดนิดนิดหน่อยนะ นี่ อ่าเสร็จแล้วครับ แต่ทุกคนอยากรู้ภายหลังไหมว่า ว่าเราตัดต่อยังไงเอ่ย เดี๋ยวค่อยสอนคลิป อี พี หน้านะคะที่ไม่รู้ มันง่ายมากเลยนะคนเราเรียกว่าตอนที่เพลงที่เพลงที่เราใช้คือลีลาวดีนะ ใครที่ไม่รู้จัก อืม อืม ก็คลิปก็ดีแล้วนะ มันดีไหมทุกคน อยากให้ทุกคนฟังอีกที เนี่ยคนละเนี่ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูให้นะว่าพิมพ์ยังไงนะเดี๋ยว คนที่อยาก ได้เพียงก็จะเป็นชื่อนี้เลยนะ นี่ลีลาวดีคือชื่อนี้อันแรกเลย แล้วมาดูกันว่าถ้าเราตัดต่อแบบนี้เสร็จที่เรียบร้อยจะเป็นยังไงไปดู เดี๋ยว เราตัดต่อเสร็จแล้วไปดูกัน
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามราตรีกาลยังคืน
คือมันจะปรับเสียงตรงนี้นิดนึง อันนี้ใครที่แบบดูไม่ทันก็เดี๋ยวเขาปรับให้นะ ใครดูไม่ทันก็สามารถเนี่ยเขาปรับให้แล้วนี่นะคะ
ยาม ติการยังคือ
คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ครา
เขาไม่ได้ชื่อนี้
ใจ พะวงยัง
อีกคน
คอย
เขา
ว่าเจ้า
ค่อนข้างเขาชื่อว่าเกมนะคะหรือเกตนี่
จะเป็น ต่อให้การ
อืมแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องจริงและไม่มีชื่อเขานะ ก็
ให้การ
คือเขาตัดต่อเองเลย มันง่ายมาก easy บอก
ต่อให้การเวลาจะผ่าน
คนที่เคยคิดว่า เอ้ย เราจะเข้าไปแต่เราเลิกคิดแล้วนะเราเขา
จะผ่าน
เขาเลิกคิดแล้วเขาเปิดแล้วดีกว่า โอเค จบแล้ว เขามากันส่งกัน คือเขาเป็นคนที่ทำคลิปนะคะ บ่อยใช่ไหม แล้วเขาวันไหนที่เขาเลิกทำแปลว่าเขาติดเรียน เขาใกล้สอบแล้วเขาก็เลยต้องติดเรียนนะ ช่วงเนี้ยวันนี้คือแบบอาทิตย์สุดท้ายแล้วคือเจ้ามากโอเค คือเขาตัดต่อเองเลยนะ ใครที่อยากให้อยากต่อ ถ้าใครอยากให้เราสอนตัวหนึ่งเพราะทำเป็นเหลือคนที่ไม่ไม่ทำไม่เป็นเนี่ยก็เราจะสอนวันปิดเทอมนะ คือวันที่สิบห้านั่นเองนะคะ เพราะสิบสี่เนี่ยมีก็วันสอบเช่นกัน เฮ้แล้วนี่เราสอนเสร็จแล้วนะ นี่อีอุ้ยมี YouTube ด้วย เอา YouTube ดีกว่า <laughs> เราทำ YouTube เนาะเราก็จะทำ YouTube ใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบ คือเราเป็นคนที่เออทำ TikTok แล้วไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ก็เออ เสียงเราไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ปะเราก็อายุน้อยๆอยู่นะประมาณสิบปีได้ เราอายุสิบปีเองนะทุกคนก็วันนี้พากย์เสียงไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยอะอ่ะขอแป๊บสักครู่นะ เพราะอ่าอืมเพราะเราเป็นคนที่ไม่เคยไลฟ์สดว่ามันจะค้างคือมันบั๊กอะบั๊กบั๊กอะ <laughs> ใครที่อยากติดตามใน TikTok เนี่ยเราปักหมุดให้เลยนะอ่าช้าจังเลย
ต่อให้กาลเวลา